นิวยอร์กคือปล้นกูมากทิปสิบเก้าเหรียญ กูตากหงายแล้วค่ะทิปสิบเก้าเหรียญ
วันธรรมดาถ้านิวยอร์กมันจะสามร้อยสี่ร้อย
สามร้อยเลยเหรอ หมื่นเลยเหรอวันละหมื่นเหรอ ซึ่งบอกมาแล้วค่ะ อุ้ยแม่ใจขึ้น จะมัดตาวเนี่ย โอ๊ยมันจ่วย I'm so sorry โอ้สมาร์ทเจ้าสมาร์ทเจ้ามึงมันออกเลย มึงตอนนี้อยู่ฟลอริดาแล้วเจ้านะคะกำลังจะไปที่ Disney World นะคะแต่ไปกินข้าวก่อนแล้วตอนนี้แดดฮ้อนมาก ร้อนมาก อากาศก็คือสวีทเวอร์อ่ะไปเดี๋ยวเจอกันเนาะ
มันคือเริ่ม
อาหารทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะคะ
เก้าแปด
ซาวแปดบาทสามเซตยังไม่ได้จานหนึ่งของนิวยอร์กนิวยอร์กคือปล้นกูมาก
ได้จานหนึ่งที่ยังไม่รวมทิป
ใช่ไม่รวมทิปและทิปสิบเก้าเหรียญ กูตากหงายแล้วค่ะทิปสิบเก้าเหรียญ
ทำไมต้องให้มันเป็นธรรมเนียมมันบอกคือมันน่าเกลียด
ทำเนียมเพราะว่าเปิ้นเขียนไว้แล้ว
มัน
สิบเก้าเหรียญยังไงให้ความรู้หน่อยสิ
หนึ่งนาที นั่นเป็นงานบริการ
อ๋อเหรอ
หมูเด็กเสิร์ฟอะ เขาจะมาได้เงินจากจ้างจากร้าน ส่วนใหญ่
อ๋อเหรอ
ได้เงินจากทิป
อ่า
เขาเป็นงานบริการทิปเนี่ยต่อวันก็จะมาหารเฉลี่ยแบ่งๆกัน
อืม
วันธรรมดาถ้านิวยอร์กมันจะสามร้อยสี่ร้อย
สามร้อยเลยเหรอ หมื่นเลยเหรอวันละหมื่นเหรอ เอา
พี่กับห้าหกร้อยอ่ะ
อูฟูมาก็ค่าครองชีพสูงอยู่ เข้าจานละสามสิบ
อืม
กูให้แล้ว
หนึ่งนาที
อ่ะไป
สู่เหยคนเท่าตั้งหลัง พกยาดมกันคนละอันสองอันสุดฤทธิ์
ได้ดมแน่นอนค่ะวันนี้ อ่ะถึงละเดี๋ยวนี่ว่าพืชสวนโลกใหญ่ในซาฟารีใหญ่แล้วนะนี่ใหญ่เหลือดิสนีย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเรียก Disney World Magic Kingdom รถขบวนนี้งามมีสีสันสดใส
คนนี้ก็งาม
ถึงแล้ว Disney World ใช่ ใช่ จุดเลยจุดแบบขี้เบ้าเลย งามมาก
นี่แน่มาถึงปุ๊บเข้าร้านเลยสมกเลย
ซื้อหมวกมาเลยค่ะ ร้อนค่ะ
สวยสวยเปิงอยู่
ซื้อหมวกมาแล้วค่ะ อุ้ยแม่ใจขึ้น จะมัดตาวเนี่ย ไม่ใช่เครื่องเล่นเหรอ
ไม่ใช่เครื่องเล่น
เอ้า โหเราออกกันหมดมึง ยังไง โหมาดูมันน้อยอี มาแอดเวนเจอร์แลนด์นะ แอดเวนเจอร์แลนด์ มาตั้งแต่เที่ยง
นี่ค่ะ
เนี่ย
เครื่องเล่นแรก
เครื่องเล่นแรก
เนี่ย
ไป ไปอันแรกไปต่อจัดเหมือนเปิดเป็นห้องหนังออกเลยเข้าแล้วออกเลยไม่ดูกันเลยเดดกูมาตอนนี้ก็คือแหมจาดจะได้
เออ
กันเนี่ยไปได้สักอย่างหลับเลยหลับตะกี้หลับเลยจริงหลอกอีกว่าอย่ายินพูด
โหหนังรับไปแล้ว
อย่าบอกว่าวนแล้วกลับนะ
ใช่
เอาไม่หรอก มึงวนจริง มึงวนจริงจะได้ยี่เอาดีหนูไม่วนกลับนะคะ
ข้ามเกาะมาแล้ว
แล้วจะได้แล้วจะลงเหรอ อ๋อข้ามเกาะ
ข้ามเกาะ
เออเออโอ๊ยมันจ่วย I'm so sorry โอ้สมาร์ทเจ้าสมาร์ทเจ้ามึงมันออกเลยมึงมัน มึงมัน มึงมันจนตอนนี้สมาร์ทมันจนตอนนี้ มันเจ็บจริงอะมึง
แล้วโอ้ยยังดัง
โอ้ยเป็นกำเมียงเวอร์นะ
โอ้ยเวอร์
โอ้ย เอา มีจระเข้ก็งูค่ะแล้วเนี่ยใดอ่ะมีจระเข้ก็งูแล้วกู ดูตรงนี้ใดอ่ะ คืออะไรอ่ะ ถ้าคุณเจอจระเข้นะคุณจะตื่นเต้นที่สุดละตั้งแต่เข้ามาเนี่ย เกิดโศกมาได้นะคะ อืมไป
อ่ะไป
เอาละ
ทีละคน
อืมเอาละ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้เป็น เป็นบรรลุอกอักอีดู เปิ่นแย่งว่าแปลงนี่ <laughs> มันก็ม่วนอยู่นะเราออนเล่นม่วนอยู่นะ ฮ่าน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  ไปแล้วกู เซเลเซเมาอี โอ้ยจะมาที่พี่เดียวด้วยกัน เดินนักมานั่งเลิกกันเป็นเจ้าคุณปู่
พอคิวพออย่าง
เกิดตึงเตรียมใจเวลา Disneyland นี่นะว่ามันจะได้แบบเตียวหนเตียวแล้วมันจะฮ้อน เอาเตอะป้าลูกป้าหลานมาได้ ซุก
ไป
เออ
ไปนั่งรับอยู่หน้าเทียร์
เออกระถ้าเอายังอีโอมานี่ก็คือกระเตรียมเนี่ยตังเกิงจะเนี่ยคือโอ เขาจะรับแล้วหนูจะไปไหนกับไปวันค่ำก็ได้แม่ยุเนี่ย ห่อนบ่ไหวปียมบ่เดียวเนี่ย เออป่อแม่เปิดกะโอ้รถเข็น ที่จอดรถเข็นแบบสุดเปิ่นป้าอย่างก็ลูกเต้ามาแอลละอ่อนน้อยๆ ก็เอามาแอลถึงแล้วค่ะ แอลเรล ลิมน้อยผจญภัย ดำดิ่งสู่ใต้บาดาลนะ นี่แน่ นี่น่ะ เอาละขึ้นหอยก่อนเออขึ้นหอยก่อนวะพูด ว้ายว้ายว้าย จะตัก จะตัก
แล้วมันเลื่อนตัวอ่ะนั่นน่ะ
โอ้ ก็จะเปิดก็เด้อ
มาลงใต้น้ำแล้ว
แต่ใครสน เรื่องมอกอี บะใจอีปอ เคียม ลงด่านยายเคียนหน้า ยิ่งกว่าปีใหม่เมียงบอกเลย
อุ้ย
ว้าย
อุ้ย
ฉันอยากจะให้เห็นจังเลย เจ้านายคะมันเริ่มแล้วค่ะ ว้าย
อย่าจูจูอย่าจูจูอีกทีนะ
ว้าย
เออยังเบา
ยังเบาๆอยู่
ๆอะไรอะไรเออ
ว้ายเดี๋ยวฉันต้องไปอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ว้ายคุณนา คุณนา
อือ
ว้าย ให้ดูเลยค่ะ
ตบลงรูเลยค่ะ
ให้ดูเลยค่ะเดี๋ยวลงมาอย่างนี้นะคะ เรามากูไปไหน
พี่โอ๋กระเป๋าเปียะอย่ามาพูดจีนี่ โอ้
อ้าย เปียก ปีใหม่เมียงเลย
นี่ระวังกระเป๋า เตรียมเลยค่ะ
มือเปียกเลยค่ะแล้วคนเปียกมาได้ใส่เสื้อยังไงอีกเอ
กระเปียะหมด
อยิ่งกว่าปีใหม่เมียง แค่ตรงนี้ก็เปียกแล้วค่ะมันเลิศนะมันเลิศนะ
ให้ดูดูต้นดูไม้ดูอย่างกันนะ
ให้ดูต่างๆเอาดูก่อนตอนที่มันนิ่งๆเนี่ยมันลงแล้วมึงมึง มึง มึง กูพี่ตายแล้วนะ กูกูสิ
หวานมาก
ใจวะ
หวาน หวานปุ่มมากหวานปุ่มสุด
โอ๊ย และนี่คือสภาพหลังจากที่เล่นเครื่องเล่นเทียนาเปียกมดลำยังปีใหม่เนี่ยดูเปียกมดบอกเปียกมดดีหน่อยเสื้อกันฝนมาอันเปียกลำแล้วเซลเวอร์ลงลิงจ้าเดี๋ยวจะลง เดี๋ยวจะขึ้นหัวมาดูเป็นตลก
เป็นจะได้ พี่โอ
เซลมากเป็นเครื่องเล่นอันดับหนึ่งต้องซื้อ
ให้เลย ให้เลยจาวเมียงการันตีใครจะเตรียมแผนมานี่คือต้องเอานี่ก่อน
แต่ ซื้อไว้อันดับก่อนอันดับแรก
เออ
เพราะมันจะเมิน
มานี่อันดับแรกเออห้องเมิน
เออ ล่าสุดนี่ได้ปลามาเล่นเรือรถไฟรถไฟเหาะรถไฟพัดตะเวนนั่นมันอยู่บ่ได้ปลาคงมาขึ้น มันจิตหลุดได้เลยนะคะ
A few moments later.
บอกเล่นซ้ำปลาคงเล่นซ้ำมันเนี่ย หัวใจกูจะวายจิตกูจะลุก นี่คือสภาพหลังจากที่ นั่งรถไฟเหาะรถเคียงนี่นี่นะเดิน แล้วเป็นรถเคียง บ่ใจรถใหญ่ตีนั่งมันเป็นรถเคียงตีบ่ใจมีสายห้างสายห้างสายแอลอย่างเอาอย่างบอกว่ามันเนอะหลังกันไว้โอ้ยเด้งมันอยู่แล้วหยังมันอยู่แล้วหยังกูจะลุดก็
ว่ามันเกิ้งหลังขึ้นไปแบบเนาะ
เออมันเออมันก็
หลังมัน
แล้วก็ต้องนั่งเมิบจะเลยยังรถเขียงจะไปขี่เร็วๆนะกว่า
เออ เออ
กูจะลุดก็มันนั่งแล้วยังจะกำบึ้มไปโอ้มันจิกลุดมันอยู่นอกอวกาศ
จิ๊ด จิ๊ดอยู่ทางหลัง
โอ้ยอีได้เอากูเลยให้กูเลย
เดี๋ยวห้องจะเป็นเสียงเจ๊เนี่ย
เออบอกจนอีแบบเออเออแล้วหมูบแล้วอ๋อหลัก Disneyland
โอ้ ย เอา จะอู้เหมือนกันจะอู้เหมือนกันเอาละ
กษาสมใจละ
เออคุ้มค่าอยู่
ให้ เก้าจุดเก้า ตัดตัดนิดนึงคืออากาศร้อน
รอคิวเมินแล้วก็เอออากาศร้อนรอคิวเมิน
เราคิวเมินเดี๋ยววันผูกไป Universal อีก
ตอนตกยบ
หาข้าวกินก่อน บาย